จากกรณีตำรวจนครบาลเปิดปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งอาชีวะทมิฬหลังก่อเหตุยิงนักศึกษาสถาบันคู่อริเสียชีวิตนอกจากนี้ยังทำให้ครูสอนคอมพิวเตอร์ชั้นม.ต้นโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ที่เดินผ่านมาถูกลูกหลงกระสุนจ่อหน้าผากเสียชีวิตโดยพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังเปิดปฏิบัติการปิดเมืองล่าแก๊งทมิฬติดต่อกันสามครั้งรวบตัวผู้ร่วมก่อเหตุได้กว่า ยี่สิบ คนกระทั่งตามจับกลุ่มนายอนาวินแก้วเก็บอายุ ยี่สิบ ปีมือปืนลั่นไกยิงเหยื่อได้ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งนายกฤษลำเลิศหรือทิวอายุ ยี่สิบสาม ปีเพื่อนร่วมแก๊งก่อนถูกพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอบสวนจนต้องเปิดปากรับสารภาพเป็นผู้ก่อเหตุยิงจริงที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเมื่อเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าพันตำรวจเอกภูมิยศเหล็กกล้าพันตำรวจเอกพนมเชื้อทองผู้กำกับการสน.ทุ่งมหาเมฆพร้อมพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆชุดสืบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆคุมตัวนายอนาวินแก้วเก็บอายุ ยี่สิบ ปีมือปืนผู้ก่อเหตุยิงนายธนสรหรือหยอดห้องสวัสดิ์นักศึกษาสถาบันคู่อริครูเจี๊ยบนางศิรดาสินประเสริฐครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ออกจากกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเพื่อนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพรวมเก้าจุดท่ามกลางการคุ้มกันจากตำรวจอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดจุดแรกนายอนาวินชี้จุดจอดรถจักรยานยนต์อยู่ห่างจากจุดยิงที่หน้าธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดสาขาคลองเตยถนนสุนทรโกษาประมาณห้าเมตรทั้งนี้นายอนาวินให้ข้อมูลว่าหลังจากลงจากรถจักรยานยนต์ที่มีนายอับดุลเลาะหรือเลาะดือราเมอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นผู้ขับขี่เจ้าตัวชักปืนออกจากเอววิ่งล้อฟุตบาทตามกลุ่มผู้เสียชีวิตไปก่อนใช้ปืนยิงเล็งไปที่กลุ่มของคู่อริแต่กระสุนนัดแรกพลาดไปโดนครูเจี๊ยบซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสองเมตรจากนั้นหันปืนมายิงนายหยอดหนึ่งนัดจนล้มลงแล้ววิ่งหนีไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่จอดรออยู่แต่นายเลาะตะโกนสั่งให้กลับไปยิงซ้ำอีกจึงวิ่งกลับไปยิงนายหยอดซ้ำอีกหนึ่งครั้งก่อนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป ทางสี่แยกตลาดคลองเตย จุดที่สองตำรวจคุมตัวนายอนาวินมาที่ซอย ห้าสิบแปดทับห้า ถนนกรุงเกษมแขวงรองเมืองเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครผู้ก่อเหตุให้การว่าเป็นจุดมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อนลงมือก่อเหตุก่อนตำรวจควบคุมตัวมาที่ถนนประชาสงเคราะห์ ยี่สิบสาม แขวงและเขตดินแดงกรุงเทพมหานครเป็นจุดที่สามผู้ก่อเหตุให้การว่าก่อนวันก่อเหตุตนและเพื่อนขโมยแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางและนำแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาสวมใส่รถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุจากนั้นตำรวจควบคุมตัวนายอนาวินกลับไปที่บ้านในพื้นที่ตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นจุดที่สี่เป็นสถานที่ที่นายอนาวินใช้ค้อนปอนทุบทำลายปืนที่ใช้ก่อเหตุก่อนคุมตัวไปชี้ที่จุดที่ห้าบริเวณวัดตำหนักเหนือจังหวัดนนทบุรีริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดผู้ต้องหาขว้างเศษซากปืนทิ้งลงน้ำต่อมาตำรวจคุมตัวนายอนาวินไปยังจุดที่ หกถึงแปด ในตำบลโคกช้างอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรีริมถนนแจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นจุดที่นายอนาวินนำรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุมาพ่นสีเพื่อหลบเลี่ยงการจับกุมก่อนขึ้นรถกระบะหลบหนีจากนั้นตำรวจคุมตัวนายอนาวินมาทำแผนจุดที่เก้าเป็นจุดสุดท้ายที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง ซอยวงสว่าง สิบเก้า แขวงวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครเป็นจุดที่กลุ่มผู้ก่อเหตุมาเช่าบ้านและอาศัยอยู่รวมกันนายอนาวินให้การว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่กลุ่มของตนเช่าไว้เพื่อทำกิจกรรมรับน้องไม่เกี่ยวกับการวางแผนในการลงมือสังหารครั้งนี้แต่อย่างใดส่วนตัวอยากขอโทษครอบครัวของครูเจี๊ยบและนายหยอดอยากฝากถึงเด็กอาชีวะอย่ามีพฤติกรรมเลียนแบบนี้ขอให้การก่อเหตุแบบนี้สิ้นสุดลงไม่อยากให้มีวงจรการไล่ทำร้ายกันแบบนี้อีกสำหรับสาเหตุที่ผมต้องวิ่งลงไปยิงเหยื่อซ้ำเพราะผมต้องการทำให้เหมือนกับตอนที่เพื่อนของผมถูกฝ่ายตรงข้ามยิงซ้ำเสียชีวิตเหตุเกิดที่พื้นที่สน.บางกอกน้อยผมยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับคำสั่งของรุ่นพี่แต่อย่างใดนายอนาวินกล่าวทั้งนี้ระหว่างการทำแผนย่าของนายอนาวินผู้เลี้ยงดูนายอนาวินตั้งแต่เด็กเข้ามาขอดูหน้าหลานทำให้นายอนาวินถึงกับร่ำไห้ก้มกราบเท้าผู้เป็นย่าและพูดเพียงว่าผมขอโทษผมขอโทษจริงๆหลังการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้นพันตำรวจเอกภูมิยศเหล็กกล้าเปิดเผยว่าตำรวจจะควบคุมตัวนายอนาวินกลับมาที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนคุมตัวของนายอนาวินแก้วเก็บและนายกฤษลำเลิศเพื่อนร่วมแก๊งอาชีวะทมิฬไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีพนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายอนาวินแก้วเก็บอายุ ยี่สิบสอง ปีกับพวกเป็นจำเลยที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ ขณะก่อเหตุทั้งหมดเป็นนักศึกษาและอดีตนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนากรณีวางแผนก่อเหตุล่าสังหารกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายบริเวณธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนสาขาคลองเตยถนนสุนทรโกษาแขวงและเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครเหตุเกิดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้นายธนสรหรือหยอดห้องสวัสดิ์อายุ สิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานอกจากนี้กระสุนลูกหลงยังไปถูกนางสาวศิรดาหรือครูเจี๊ยบสินประเสริฐอายุ สี่สิบห้า ปีครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม.ต้นโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ที่เดินผ่านมาพอดีเข้าหน้าผากถึงกับเสียชีวิตไปด้วยศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยคดีนี้สอบปากคำทั้งฝั่งโจทก์และจำเลยรวมแล้ว ห้าสิบเก้า ปากรวมถึงมีการพิเคราะห์จากพยานหลักฐานทั้งภาพกล้องวงจรปิดและพยานแวดล้อมพยานบุคคลเป็นที่เรียบร้อยเห็นว่านายอนาวินจำเลยที่หนึ่งให้การรับสารภาพในชั้นจับกุมและชั้นพนักงานสอบสวนว่าเป็นผู้ลงมือยิงแต่กลับคำให้การในชั้นศาลขอให้การปฏิเสธอ้างว่าภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ใช่ตนเองแต่จากพยานหลักฐานโจทก์สอดคล้องต้องกันกับพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนำโดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีทำการสืบสวนสอบสวนมาโดยตลอดเชื่อได้ว่าจำเลยที่หนึ่งกระทำผิดตามคำฟ้องจริงพิพากษาว่านายอนาวินจำเลยที่หนึ่งกระทำผิดฐานร่วมกันอั้งยี่ซ่องโจรจำคุกหกเดือนและร่วมกันซ่องโจรจำคุกสองปีและความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนจำคุกสองปีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนลงโทษประหารชีวิตอันเป็นบทลงโทษหนักสุดโดยให้ลงโทษจำเลยที่หนึ่งฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอันเป็นบทลงโทษหนักสุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ให้ลงโทษประหารชีวิตส่วนจำเลยที่สี่พิพากษาจำคุกข้อหาร่วมกันอ้างยี่จำคุกหกเดือนร่วมกันซ่องโจรจำคุกสองปีและสนับสนุนให้มีการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจำคุกตลอดชีวิตจำเลยที่สองจำเลยที่สามจำเลยที่ห้าถึงยี่สิบสองและยี่สิบ สิบสี่ มีความผิดร่วมกันอั้งยี่จำคุกหกเดือนร่วมกันซ่องโจรจำคุกสองปีรวมเป็นสองปีเจ็ดเดือนส่วนจำเลยที่ยี่สิบสามศาลยกฟ้องนอกจากนี้ศาลยังมีคำสั่งให้นายอนาวินจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สี่ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละหกล้านเจ็ดหมื่นแปดพันบาทพร้อมดอกเบี้ยหลังศาลอ่านคำพิพากษานางพรพิมลจำเมืองแม่ของน้องหยอดถือรูปลูกลงมาพร้อมนางมณีสินประเสริฐแม่ของครูเจี๊ยบและทนายความให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนางสาวพรพิมลแม่น้องหยอดเปิดเผยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าขอบคุณที่ศาลให้ความยุติธรรมส่วนตัวพอใจกับคำพิพากษาวันนี้แต่จะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ขอไปปรึกษากับทนายความก่อนตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้จำเลยและครอบครัวไม่เคยแม้แต่จะมาขอโทษตนเลยสักครั้งวันนี้ตอนเจอจำเลยทั้งยี่สิบสี่คนไม่มีแม้แต่จะกล่าวขอโทษหรือทักทายไม่มีท่าทีสลดขณะศาลพิพากษาว่าประหารชีวิตนายอนาวินยังหันมายิ้มหัวเราะกับจำเลยคนอื่นๆส่วนนางมณีสินประเสริฐแม่ครูเจี๊ยบกล่าวว่าตอนอยู่ในห้องพิจารณาคดีไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าจำเลยทั้งยี่สิบสี่คนเพราะกลัวจะเครียดจนอดใจไม่ไหวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตนต้องสูญเสียเสาหลักในบ้านจะไปขอทานก็กลัวตำรวจจับส่วนเรื่องความขัดแย้งระหว่างสถาบันตนว่าเป็นที่นิสัยและความเชื่อผิดๆส่วนบุคคลเท่านั้นไม่เกี่ยวกับสถาบันเพราะมีคนรู้จักหลายคนที่เรียนอาชีวะแต่ไม่เคยไปตีรันฟันแทงกับใครวันนี้ขอขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังคำพิพากษาเกิดมีการปะทะกันระหว่างสองสถาบันบริเวณด้านหลังศาลอาญากรุงเทพใต้จุดควบคุมตัวจำเลยที่สงวนไว้ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปทราบว่าเพื่อนนักศึกษาฝั่งจำเลยตะโกนหาเรื่องนักศึกษาฝั่งเพื่อนน้องหยอดทำให้มีปากเสียงกันแต่ก่อนเกิดการปะทะกันรุนแรงเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ยานนาวาและเจ้าหน้าที่ศาลเข้าไประงับเหตุไว้ทันจับแยกนักศึกษาสองกลุ่มหลังจากนั้นจึงแยกย้ายกันไป